วางตรงนี้
ฮะ
อยากได้เต้นเอา
โหลุงดูดิ
ล่างนะเก็บขนม
ใส่หมวกลุงปุ๋ยเต้นกับผมไหม
เร็วอยากได้เต้นเอา
โหลุง
งั้นคงจะไม่ได้หรอก
อะไรคะ ผักอย่างเดียว
ดูหน้าผมโหดแต่ลุงถ่าย
อะไร อะไรคะ
เขาถ่ายไปแล้วอะลุงต้อง
ยี่สิบ
อ่าผักอย่างเดียว
ไม่รู้ว่าถ่าย เดี๋ยวไปอยู่ใน YouTube อ่ะ
เร็ว
ลุงปุ๋ย
อยู่ๆไปอยู่ใน YouTube ได้ไง
ใช่จริงๆ
โยโย
โหลุงเดี๋ยวมันอยู่ใน YouTube
ไอ้ฟันไม่อยู่ในนั้นนะนะ
อ่าโยโย
ใช่
อ่าอยากได้เต้นเอา
ไม่ได้
เอาเดินเดินทำไมแล้ว
ดูหน้าเสียภาพพจน์หมด
ไม่ได
คน้เยอะลุงโง่
ไม่มีใครดูหรอก
เยอะแยะ
มีอยู่สี่ห้าคนพ่อแม่ลูกแค่นั้นแหละดูไม่มีใครดู
ผมนี่แหละเข้าไปดูวันนั้น
เราตกใจไปเลย นะ
อุ้ยโอ้ยพอแล้วลุง
บอกให้เต้นไม่เต้น
พอแล้ว
อุ้ยแจกแม็กเศษเรื่อยเลยนะ
บอกให้เต้นเอาไม่เต้นแน่
ถ้าเต้นนี่ใส่หมดหมดโหล
ลุงพล ได้หมดโหลก็หมดโหลถ้าเต้น
เป็นไงล่ะ
ขอบคุณมากครับสาวสวยและหนุ่มหล่อเราครับผม ติดตามก็ได้ทางเพจได้ YouTube นะครับผมมีลงให้ลง ให้ดูทุกวันอาจจะถูกใจมั่งไม่ถูกใจมั่ง อย่าลืมกดถูกใจก็แล้วกัน สวัสดีครับผม